เออขึ้นเลย
ผมไม่เอามาตรงโล่งๆอะ
เอาออกทางตาเลยวะ
นี่ครับ
อืม
หาแปลวออกบ่พอแล้ว
บ่ เอาบ่ดึงกันนะมันออก
บ่บ่ไก่ไก่
เออโอ้จะตัวมันงามไหม
นี่
โอ้นี่กุ้งเต้นจริง ๆ เลย
อืมให้เต้น
นี่หลังแรกเนาะ
สวัสดีครับ มาครับ ตาพานจะพามา หาอยู่หากินนี่เขาครับมื้อนี้หาอยู่หากินน้ำทงน้ำทานี่แหละมื้อนี้พามา
น้อง
ดักกุ้งว่าซั่นเพิ่นว่า
กุ้งตกปลา
ตกปลาน้ำหนุ่มเสกพามาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับหมันบ่หมันเฮ็ดหยังล่ะตาเสก
ใส่กุ้งครับผม
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งครับกุ้งแต่ว่ากุ้งโล่งครับ
อ๋อหอดักกุ้ง
ครับผม
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
แต่ติดตามมาเลยครับ ตอนที่ได้เลย
รอติดตาม
ครับผม
เออขึ้นเลย
ผมไม่เอามาตรงโล่งๆอะ
สวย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 ครับ สวยสวยสวยอ่ะ
ดูกันที่สองกันครับ
อันที่สองอันที่สอง
ตอนแรกว่าจะเอามาสองอัน อุ้ย
แม่หลังที่สองมาแล้ว
ปลามีหรือเปล่ากุ้งมีหรือเปล่าดักกุ้งครับ โอ้
โอ้มีมี
ถือว่าโออยู่ครับลุลุงเห็นปะ
เห็นมีมีมีอยู่
พ่อนี่อยู่นะ
พอดีอยู่ได้กิน
พ่อได้อยู่ได้กิน
หลังที่สาม
ทางที่สาม
เห็นบ่ล่ะ
กำลังกำลังไปว้าว
เด็กเดือนเที่ยงคืนก็พากันมาหาอยู่หากิน
นี่อึ๊บ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
หลังที่สามครับไล่ฝ่ามาเลย โอ้
เออพอได้แก้ว
พอได้แก้วอาญาครับ
พอได้แก้วครับพอได้แก้วนี่
ครับ
ยอดสุดยอดได้แก้วหนึ่งหลังที่สามมันบ่ล่ะอืม
นี่หน่อยสตีอุ้ยหู
ได้แก้วคือเก่าได้แก้วคือเก่า
หูขาดเนี่ย
เออมันออกฟองขาดบ่
มันออกแปลวครับ
มาจับมามาสิ
มันออกแปลวพอได้นี่อยู่โอเคครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่เนี่ยนั่นน่ะ
โอ้พอได้อยู่เลยโอ้ยางหนาเลยยังนี่ก็ยางหนาเลยครับ
มีฟอยมีฟอยพอได้อยู่ได้กิน
อ๋อ ลุงหลายอยู่ดิลุง
หลายหลายหลาย
ลุงเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปสยุดรูปยอดที่หลัง
อ่า
อืมหลังครับ
เดี๋ยวไปสรุปยอดอยู่บ้าน ยังไงทีพูดนะ
เห็นปะ กำลังคิดครับ
กินเดียมแล้วมันไตออกตัวนั้นพูดนะติดหอดป่าตัวนั้น
กะลาสีครับ ดูดูหลังที่แปด
ที่แปด
โอ้ดูดิ
อืม
มันอยู่ข้างเทิงก็มี
เยอะเยอะ
อืมอันนี้ใส่ประมาณชั่วโมงหน่อยๆเนาะ
กับสิบ่ถึงชั่วโมงดอก
อืมโอ้ห้องมากอะหกครึ่ง
อืม
โอ้ย
อ้วนยะ
ไม่มีเลย
อัญะงาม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 
เออจุดจุดจุดกดกดอึ๊บโอ้ป๊าดลุง
คือเป็นจังซั่น
มันคือเป็นจังซี่
คือหลายแท้
บ่มีจักตัวบ่มีจักตัวปลาคออยู่นี่
เบิ่งหน้าพูด
มีตาจุ้งครับ
ยามกุ้งกันนะเออคักแต่ว่า
อื ม มีตาจุ้งครับ มีตาจุ้ง
ดีใจให้ได้กุ้งพูดนะเอ้ยคักว่าพี่น้องกัน
บู้น่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุป
หลายอยู่ครับหลายอยู่ครับเดี๋ยวยังไปสรุปเนาะมาเนี่ยนมเสก
สรุปยอดที่หลัง ใช้เวลากะประมาณ
นมเสกคือเกา
ครึ่งชั่วโมงกว่าครับ ตีซะเอาตีให้สี่สิบนาทีครับ
อืมเอา
กะได้จักกี่ได้ซ้ำไหนหรอเอาท่านใดเบิ้งแสงแกงนะครับ นี่อันหลังแรกแต่ว่าไปอีหลีใจอีหลีก็ประมาณบ่ถึงสามสิบนาทีหรอก
หลังที่แรกดิ
อืม ทีแรกเนี่ย
แต่ ดู
อันนี้ครับ สรุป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  อุ้ย เอแรกอะลุง
เอาออกทางตาเลยบ่
นี่ครับ
อืม
หาแปลวออกมาพอแล้ว
บ่ เอาบ่ดึงกันนะมันออก
บอกบอกไอ้
เออโอ้แต่ตัวมันงามไหม
นี่
โอ้นี่กุ้งเต้นจริง ๆ เลย
อืมให้เต้น
นี่หลังแรกเนาะครับผม
สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดน้องหลาน้องหลา
นมเสกนี่ฮะ กินมันเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ
นี่ครับโอ้ลุง ดอกนี่งามๆสวยๆเลยอึ๊บ
คักคักคัก สุดยอด สุดยอด สวยงาม
ครับผม มาเบิ่งดอกสุดท้ายครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ
โอ้ยเบิ่งดูนี่ตุ๊ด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 ว้ายมีรอยด้วย
้ สวยงาม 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 สวยงาม
อ่ะโอเคลูก
เสียงสรุปผลงานมื้อนี้โอ้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่หนุ่มเสกคนรูปรอหากินหมานนะกุ้ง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 สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับผม
โอเค โอเคครับ